วันหยุดสุดชิลมากค่ะ 2 วันสบายๆของลิซ่า Blackpink เมื่อไม่มีงานเธอทำอะไรกันค่ะ เรียกว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวลิซ่าลลิษา มโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะ เธอเป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และวินาทีนี้ค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักลิซ่า เพราะยอดการติดตาม Instagram ของลิซ่านั้น ตอนนี้ทะลุไปถึง 76.4 ล้านคนเรียบร้อยแล้วค่ะ และในตอนนี้ค่ะเห็นว่าที่ประเทศเกาหลีค่ะ ดอกซากุระเริ่มที่จะบานแล้ว โดยจะเห็นว่าคนดังหลายๆคนได้ออกมาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศ พร้อมกับวิวสวยฝากแฟนคลับอีกด้วยละค่ะ ไม่เว้นแม้กระทั่งลิซ่า ซึ่งเธอได้ออกมาพักผ่อนเดินชิลๆพร้อมกับถ่ายภาพสวยๆมาฝากเหล่าบลิงทั่วโลกกันด้วยค่ะ และล่าสุดค่ะในวันนี้ลิซ่าก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองลงบน Instagram อีกครั้งค่ะ เป็นวันว่างๆชิลๆเมื่อไม่มีตารางงาน ลุคนี้ค่ะลิซ่าอยู่ในชุดเอี้ยมยีน พร้อมทั้งสวมเสื้อแขนกุดสีเหลืองเอาไว้ข้างในค่ะ ถ่ายภาพกับต้นซากุระและไปเดินตลาดเสื้อผ้ามือสองของเกาหลีอีกด้วยล่ะค่ะ